แค่แบตก็คุ้มแล้ว Samsung Galaxy A04s พร้อมกล้อง 50 ล้านพิกเซลในราคาไม่ถึง 5,000 แน่นอนว่าตลาดสมาร์ทโฟนระดับเรือธง รวมถึงสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ กำลังมีการแข่งขันที่ดุเดือดอย่างมากในขณะนี้ แต่สิ่งที่บริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนจะละเลยไม่ได้เลยก็คือ ตลาดสมาร์ทโฟนระดับราคาประหยัดที่มีการแข่งขันสูงเช่นกัน โดยผู้บริโภคมักจะตัดสินใจโดยการพิจารณาว่า สเปค และฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มานั้น จะคุ้มค่าและใช้งานได้จริง ในราคาที่จ่ายไม่แพงหรือไม่ วันนี้ TechLife Thailand จะพามารู้จักกับสมาร์ทโฟนที่คุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Samsung Galaxy A04s นั่นเองครับ Samsung Galaxy A04s มาพร้อมสเปคสุดคุ้ม ครอบคลุมทุกการใช้งาน ด้วยแบตเตอรี่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์อและกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปสวย รายละเอียดคมชัด หน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ พร้อมอัตรา refresh rate สูงถึง 90 Hz เครื่องเร็วแรงในราคาสุดว้าว เพียง 4,499 บาท ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 850 ทำให้สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A04s สามารถขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่องไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จไว 15 วัตต์ Adaptive Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มอย่างรวดเร็ว ให้ผู้ใช้ได้สนุกไปกับกิจกรรมโปรดบนหน้าจอสมาร์ทโฟนได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ดื่มด่ำทุกความบันเทิงไปกับหน้าจอ Gorilla Glass 3 HD Plus ขนาด 6.5 นิ้ว ที่ให้ทั้งความทนทานและความคมชัด พร้อมสัมผัสที่ไหลลื่นด้วยอัตรา refresh rate สูงถึง 90 Hz อีกทั้งหน้าจอยังมาในรูปแบบ Infinity V ให้ผู้ใช้สามารถรับชมทุกความบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง เล่นเกม หรือท่องเว็บไซต์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นไร้ขีดจำกัด ยกระดับการถ่ายภาพไปกับกล้องถึง 3 เลนส์ Triple Rear Camera ที่มีกล้องหลักความละเอียดจัดเต็มถึง 50 ล้านพิกเซล โดยกล้องหลังทั้ง 3 ตัวนั้นประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายภาพได้อย่างคมชัดทุกรายละเอียด กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกับความสามารถในการปรับแสงและเอฟเฟกต์เบลอด้วยเลนส์กล้อง AI 2 ตัว ให้ภาพถ่าย portrait ของทุกคนออกมาโดดเด่นไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังมาพร้อมกับกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายวัตถุที่ใกล้ให้ดูสวยงามเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ Samsung Galaxy A04s ยังมีกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ให้ผู้ใช้สามารถเซลฟี่เก็บทุกความทรงจำแสนประทับใจ สวยชัดในทุกๆมุม และด้วยหน่วยความจำภายในสำหรับเก็บบันทึกข้อมูล ROM 64 GB และ RAM 4 GB อีกทั้งยังสามารถขยายความจุได้ถึง1 TB ด้วย Micro SD card ทำให้เก็บทุกโมเมนต์พิเศษได้อย่างครบถ้วน ในเรื่องความปลอดภัย Samsung Galaxy A04s มาพร้อมกับสุดยอดระบบความปลอดภัยอย่าง Samsung Knox แพลตฟอร์มความปลอดภัยแบบหลายชั้นที่จะมาป้องกันสมาร์ทโฟนของทุกคนจากสปายแวร์และการคุกคามที่เป็นอันตราย พร้อมทั้งยังรองรับระบบสแกนลายนิ้วมือทำให้ผู้ใช้สามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยในข้อมูลส่วนตัวได้เป็นอย่างดี Samsung Galaxy A04s มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันได้แก่สีดำและสีเขียว วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันนี้ ในราคาสุดคุ้มเพียง 4,999 บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อได้ที่ Samsung Experience Store Samsung.com และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจาก samsung.com ติดตามข่าวสารและสาระความรู้ดีๆ ได้ที่ TechLife Thailand ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ